เชิญร่วมเตรียมใจสู่อีสเตอร์
พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้แก่ท่านทั้งหลายนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูเจ้านั้น พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ครั้นขอบพระคุณแล้ว จึงทรงหักขนมปังและตรัสว่า นี่คือกายของเรา ซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา เมื่อรับประทานแล้ว พระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยอาการอย่างเดียวกันตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ โดยโลหิตของเรา เมื่อท่านดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด จงดื่มเป็นที่ระลึกถึงเรา พิธีมหาสนิท เพื่อเป็นที่ระลึกถึงองค์พระเยซูคริสต์และพระสัญญาของพระองค์ เกิดขึ้นช่วงเทศกาลปัสกา หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้พาเหล่าสาวกสิบสองคนขึ้นไปที่ห้องชั้นบน ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกยูดาสหนึ่งในสาวกสิบสองคนคิดทรยศพาทหารมาจับตัวพระองค์ไป ครั้นเหตุการณ์ในวันนั้น พระเยซูทำการแบ่งขนมปังและเหล้าองุ่น ให้ทุกคนดื่มและกิน ซึ่งการกระทำนี้คือจุดเริ่มต้นของการสถาปนาพิธีมหาสนิท โดยใช้ขนมปังและเหล้าองุ่น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนพระวรกายและพระโลหิตของพระองค์ และพระเยซูคริสต์ได้ยังทรงให้คำสอนสุดท้ายแก่สาวก รวมถึงบัญญัติให้เรารักซึ่งกันและกัน ด้วยการกระทำทั้งหมดนี้จึงไม่แปลกใจเลยที่เหตุการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเหล่าคริสตชน ข้อคิดสำหรับวันนี้ พิธีมหาสนิทกระทำเพื่อระลึกถึงพระคุณความรักขององค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงสละพระชนเพื่อเราโดยการสิ้นพระชนบนไม้กางเขน หัวข้ออธิษฐาน ประการแรก ให้เราสำรวจชีวิตของตนเอง และขอพระเจ้าทรงโปรดชำระเราจากความบาป หัวข้อที่สอง ให้เราระลึกถึงความรักและพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราทุกครั้ง ที่เราร่วมโต๊ะเสวยกับพระองค์